อีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอ่ะ
อืม
อ่าก็คือคนชาวบ้านแถวนั้นก็คืออพยพเนาะอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงตัวเองก่อนค่ะ
มันจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มไหมครับ
คิดว่ามี
มันดูเหมือนจะจบ
เหมือนจะจบใช่ไหมคือดูข่าวแล้วกลัว กลัวทุกวันเพราะว่าคิดว่าจากสิ่งที่เห็นนะไอ้ก้อนใหญ่ๆแข็งๆอะค่ะ <laughs> ก้อนใหญ่ๆแข็งๆนะ ตัวที่เป็นกิมมิกเลยอะยังไม่เริ่ม
ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของหมอปลาย พรายกระซิบ หมอดูชื่อดังที่ออกมาทำนายสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงที่กำลังเกิดการปะทะ โดยระบุว่าในอีก หนึ่งถึงสอง วัน ประเทศไทยจะเกิดสงครามใหญ่ และจะมีการสูญเสียมากกว่านี้ คำทำนายนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากคนในหลายวงการ ทั้งคุณพุทธอภิวรรณ อาเรวัตกิ่งเกษร แพรรี่ไพรวัน รวมถึงหมอปลา ที่มองว่าคำพูดของหมอปลายนั้นเกินไป และไม่มีหลักฐานได้ยืนยันได้ พร้อมเตือนให้คำนึงถึงจิตใจของครอบครัวทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดน ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ออกมาชี้ชัดว่า หากคำทำนายดังกล่าวเกิดความตื่นตระหนกทั่วประเทศ ก็ไม่ใช่เรื่องของพรายกระซิบอีกต่อไป อาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมาย เพราะบอกว่าพรุ่งนี้คงต้องไปโรงพัก เพราะหากไม่จัดการอาจมีใครลุกขึ้นมาทำนายมั่วๆได้ไม่รู้จบ ล่าสุดรายการโหนกระแสได้หยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกัน โดยตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของคำทำนายที่ระบุว่าจะเกิดสงครามไทยกัมพูชา ซึ่งอาจสร้างความหวาดกลัวในสังคม ขณะเดียวกันก็มีการเตือนว่าอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หากการทำนายนั้นส่งผลให้ประชาชนตื่นตระหนก หลังอาจารย์ตฤณ โพรักษา นักอาชญากรรมเชิงจิตวิทยา มมหาลัย มองว่าการอ้างว่าตนมีญาณหยั่งรู้ หากนำไปพูดต่อหน้าจิตแพทย์อาจถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต แต่ในกรณีนี้หมอปลายพูดในพื้นที่ของตัวเองจึงไม่มีผลทางกฎหมายโดยตรง ทว่าหากมีเจตนาหวังผลประโยชน์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขายังย้ำด้วยว่าศิษย์เขาอาจารย์ยิ่งขลัง การที่ผู้คนเชื่อคำทำนายโดยไม่ตั้งคำถาม ยิ่งทำให้ผู้เผยแพร่ดูน่าเชื่อถือ ทั้งที่หลายครั้งเราเคยเห็นการอ้างชาติภพหลอกเหยื่อเช่น ชาติที่แล้วเป็นพ่อแม่เป็นคู่รักกันมา และหลายคดีในอดีตที่มีรูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทนายเกิดผลแก้วเกิดก็ออกมาชี้ว่าคำทำนายของหมอปลายอาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดสี่ ฐานเผยแพร่ข้อความเท็จจนประชาชนแตกตื่น มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อีกทั้งยังอาจเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามพรบคอมพิวเตอร์ ทนายรณรงค์ยังเสริมได้ว่าหากสื่อนำเสนอคำทำนายนี้ต่อ และทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนก สื่อเองก็อาจมีความผิดตามกฎหมาย คนแชร์ต่อก็ผิดเช่นกัน ในอีกด้านหนึ่งนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ออกมาเตือนว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนแจ้งความหมอปลายเพราะยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าสิ่งที่ทำนายจะไม่เกิดขึ้นจริง โดยอ้างว่าตนอยู่ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์และยืนยันว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งการเตือนด้วยเจตนาดีไม่ควรถูกมองในแง่ลบ เมื่อถูกถามว่าถ้าครบกำหนดตามคำทำนายแล้วไม่เกิดจะถือเป็นข้อมูลเท็จหรือไม่ นายมงคลกิจก็ตอบว่าไม่เกิดวันนี้ก็อาจเกิดวันข้างหน้าก็ได้และแนะนำให้ชะลอการแจ้งความออกไปก่อนพ้นวันเกิดของสมเด็จฮุนเซน
อาจารย์ตฤณ
ตอบกลับในรายการว่าคุณมงคลกิจน่ะชอบแสดงความเห็นเพราะทำอย่างอื่นไม่ได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมคงไม่อ่านความเห็นของเขาเลยเสียเวลาชีวิตพร้อมตั้งคำถามกลับว่าคนที่ควรเตือนคนเป็นหมอปลายหรือเปล่า ในช่วงหนึ่งของรายการยังมีการพูดแซวเรื่องพญายม
อาจารย์ตฤณ
แสดงความคิดเห็นว่าถ้าไม่ได้ใช้ยาเสพติดมากก็อาจมีความผิดปกติทางสมองไม่อย่างนั้นก็คงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ในโลกเวทมนต์ไม่เกี่ยวกับเราคนละโลกกัน ทนายรณรงค์เสริมว่าโลกพญายมก็ใช้เงินนะเพราะต้องเสียค่าดูขณะที่พี่หมวยก็ไม่พลาดจะพูดเสริมว่าเพราะบางทีต้องขายถังทอง ในช่วงท้ายรายการทีมงานโหนกระแสเผยว่าพยายามติดต่อหมอปลายแล้วและได้รับแจ้งว่าเจ้าตัวกำลังเครียดอย่างหนักจากกระแสดราม่าจนล้มป่วยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆปิดท้ายแบบจัดจ้านว่าเรื่องแบบนี้มันมีทั้งป่วยจริงกับป่วยปลอมก็ต้องให้หมอออกมายืนยันแต่ที่แน่ๆต้องดูให้ดีว่าหมอที่ว่าคือหมออะไร
อาจารย์ตฤณ
พี่หมวยก็ไม่แผ่วบอกทันทีว่าเดี๋ยวเราต้องให้ทีมงานตามสืบแล้วล่ะว่าอยู่แผนกไหน